โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับ Livecaster กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับเกม อะไรวะ อืมอะไรคือ อ๋อ เชื่อมต่อกัน อยู่ในเกม Kitty in the Box นะครับผมนะก็นี่ก็เมื่อกี้ก็เป็นอีเมลนะครับผมให้เลือก คือผมสมัครไว้สองอันครับผมกันไว้ กันไว้เผื่อโดนเผื่อโดน channel ban นะผมจะได้มาเปิดจะได้เอาอีกอันหนึ่งมาบล็อก เปิดให้นี่คือเกม Kitty in the Box นะครับผมอ่ามาเริ่มเล่นกันเลยนะครับผมมาเดี๋ยวขออนุญาตย้ายก่อนนะ โอเคครับ อันนี้คืออะไร Empty Ring Rim Little Babe น่าจะเป็นแบบอ่าของตกแต่งนะครับผม ก็อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็ผมจะเลือกเป็น เนี่ยรอเลย เออห้าฟุตโอเคแล้วไป อ่ะ ทุกคนเลือกเปิดใหม่ก็ได้อ่ะ ผมจะเลือกช็อกโก้นะครับผม อ่ะ เริ่มเล่นกันเลย มา มาครับ ใช่แล้วก็ปล่อย อ๋อ Yeah วันร้อย achievement เลย สวีท สวีทห้าร้อยแต้มครับ ง่ายๆครับผมเกมนี้ง่ายๆ ยัดแมวเข้ากล่องไปนะครับผม ไม่ได้อะไรก็ไม่เป็นไรแล้ว อุ๊ย ปลา ถ้าเลยมันก็จะตกอย่างนี้นะครับ นะฮะก็ได้เรียนให้ทราบกันไปนะครับ มาเริ่มใหม่ อย่าตก นิดเดียวเองครับคุณผู้ชม เดี๋ยวต้องหยุดประมาณนี้ เอ๊ะ อันนี้ก็ได้อยู่ ไม่เป็นไรครับ อย่าตกวัดจัดจัดโฆษณาขึ้นมาทำไมเนี่ย โอเค ไม่เป็นไรครับ เอาใหม่ ปัดจับปัดจับ เกมนี้ก็น่ารักอินดี้ดีนะผม ก็แค่เอาแมวเข้ากล่องนี่เองครับผม โอ้โห อันนี้ อื้อหือ ชิวนิดเดียวครับคุณผู้ชม อาจจะปัด โอ้โห อันนี้ก็ไปไกล มันก็จะร้อง อย่างนี้ไปเลยนะครับ แม่ มันเป็นเกมที่อินดี้ดีนะผมก็มาโหลดได้นะผมกันใน Play Store นะครับ ถ้าเก็บอันนี้ด้วยก็จะได้แต้มเพิ่มนะครับ อาย ไม่ถึงนะครับคุณผู้ชม มาเกมนี้ก็อินดี้ดีนะผมสนุกสนานเพลิดเพลินเออจะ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 อย่าอย่าโอเค เยี่ย สองคอมโบครับ อันนี้ไปไกลไปครับ โอ้ยจะอุตส่าห์เก็บได้สามคอมโบไม่เป็นไร อันนี้ไม่ถึง โอ้ มาใหม่ โอเคโอเค อันนี้ไปไกลไปครับ ไกลไปครับแหม เกมนี้ก็ดูน่ารักดีนะครับ เอา เอาเมื่อกี้อะไรวะ แล้วเมื่อกี้อะไรอ่ะ อย่าลงโอ เค โอ้ย ตก เอาเข้าบล็อกเอาเอาเข้ากล่องไปก็พอแล้ว อันนี้แรงไปครับ มันร้องแวว ไม่อย่างนั้นเลยครับ เอ้าอะไรอีกอะ อะไรอีกอะ
สยามเกิลพร้อมแล้ว
เตรียมตัวเลย
เราพร้อมเป็น
เออโอเค โฆษณาเข้าครับผม อืม เอ้าหลุด แม่คุณผู้ชมมันหลุดนะครับผม มามามา มาเข้าใหม่เข้าใหม่ มา อย่า ไปทั้งกล่องเลย อือหือ อย่าล่วงนะเยี่ยม อย่าล่วงนะเยี่ยมอืม อ๋อ มันจะมีระยะของมันอยู่ปะโถ โอ้ ได้สถิติใหม่เลยได้ร้อยร้อยแต้ม อ่ะจัดจัดโอ้ อันนี้ไปไกล แม่ เสียงจะขึ้นเลยนักหนาวเนี่ยโอ้บทละไอชิเมนเลย อะไรวะ แฟต แฟตอะไรวะ เออ โอเคเข้าไป โอเค เฮ้ยเข้าด้วย อืมอืมอืม อืมหืมเข้าไป เลยครับโอ้ยอันนี้ปลาปลาเก็บมาเยี่ยม อือหือตรงหน้าเลยครับ ถึงไหมครับ เข้าครับ โอ้ โอ้โห นี่แบบ อ้าว ไม่โดดครับ เออ ดีเหมือนกัน โอ้ อย่าล่วงนะ โอเค รอดตัว แน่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  ยังยังยัง เออเจ็บโอเค รอดตัวไป โดดไกลไปครับ โอ้โห ปลิวเลยครับ <laughs> โดดกันจนปลิวเลยครับคุณผู้ชม แม่มาอีกทีหนึ่ง อย่าลงโอ้ย เย่รอตัว โอ้ อะไรเนี่ย The almost name มีมิลครับผม ใส่บิงมาด้วยเดี๋ยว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 อย่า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 เล่นอย่าเล่นอย่างนี้ Double Flavor ครับโอ้ ได้กันอย่างรวดเร็วมาก ไปไกลครับ โอ้โห ปลดล็อก achievement เลยครับ I believe I can fly ครับผม โอ้โหผมทำทำซะยาวเลย แม่ มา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 อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวก็ตัดละ อะไรอะเนี่ย ไอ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 ยัง โอ้ยไม่ถึงครับ ไม่เป็นไรครับ ช่างมันครับ ขอให้แค่เอาแมวของคุณเนี่ยเข้าไปอย่างนี้ อ้าว เฮ้ย อีผมก็เหนื่อยใจเนาะ มาเดี๋ยวตัดแล้ว มา มา เดี๋ยวตัดแล้ว เดี๋ยวตัดแล้วเนี่ย อ่ะ แตงโมตรงหน้าเลย เออตกเต็มๆครับ โอเคนะผมก็เกมมันเป็นแบบนี้เลยแหละครับผมถ้าเกิดอยากให้ผมเล่นอีกนะผมก็เดี๋ยวจัดให้นะผมขอแค่คุณดูคลิปนี้แล้วกดไลค์ข้างล่างนี้ subscribe ข้างล่าง คลิปนะครับผมอ่าแล้วก็ถ้าเกิดมี อะไรที่อยากจะคอมเมนต์นะผมก็บอกกันได้นะผมหรือมีเกมอะไรที่อยากจะให้ cast ก็บอกกันได้นะผมอย่างเช่นเกมนี้นะครับผม นะครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้นะผมขอตัดเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ใน ครั้งต่อไปนะผมสำหรับครั้งนี้สเกนสเดย์ครับเจอเป็น